สวัสดีครับ นี่คือต้นกล้าทองสยามวันที่ 4 นะครับ เม็ดที่แข็งแรงก็จะขึ้นหมดนะครับ เม็ดที่ยังไม่แข็งแรงยังจะไม่ขึ้นนะครับ วันที่ 5 นี่จะขึ้นหมดนะครับผม วันที่ 6 7 ก็จะเริ่มมีใบนะครับ ใบ 3 ออกนะครับ สามารถปลูกได้เลยนะครับ เตรียมดินเตรียมตัวได้เลยนะครับ ถ้าต้นกล้าเราได้ประมาณนี้นะครับ ดูอัตรางอกนะครับ สวยมากนะครับผม ถ้าต้นกล้าเราได้ประมาณนี้นะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมให้ทุกอย่างนะครับ เตรียมให้เสร็จนะครับผม ถ้าเกิดว่าล่าช้าในการปลูกนะครับ จะทำให้ต้นสูงเกินไปนะครับ และจะดูแลยาก เขาจะปรับตัวได้ลำบากนะครับ โตช้านะครับ 7 วันนี้คือดีสุดเลยนะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ